สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B&M ไปไหนไปกันนะครับ ตอนนี้ก็ มาโผล่ที่ปั๊มอีกแล้วเซเว่นอีกแล้วนะครับ เราก็ จะมี แผนมุ่งหน้าไป ช่องเย็นนะครับ วันนี้ก็จะไปกางเต็นท์ช่องเย็น วันนี้ก็เดินทางมาประมาณตี 4นะครับ ออกไปมาประมาณตี 4ตอนนี้ก็ เวลา ประมาณ ตี 5:30เกือบจะ6 โมงแล้วตอนนี้ก็ พอพัก เติมพลังกันนิดหน่อยไปรองท้องนะครับผมตอนนี้ก็มืดๆอยู่ยังไม่แจ้งเท่าไหร่ นะครับผม ก็จะใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงถึง6 ชั่วโมงนะจนกว่าจะไปถึงช่องเย็น เราก็จะทำการจองนะครับ แต่ว่าเว็บของอุทยานเนี่ยมัน เว็บมันปิดปรับปรุงมันก็เลยจองไม่ได้ แล้วก็พอดีได้โทรไป หาที่อุทยานนะครับ ก็ ติดบ้าง โทรไปหลายครั้งแต่รอบแรกไม่ติดนะครับก็เมื่อวานโทรไปอีกครั้งหนึ่งก็ติด ถามว่ามีพื้นที่ หรือว่าเต็นท์ไหมเราจะเพื่อที่เราไม่ต้องเอาเต็นท์ไปตรงช่องเย็น แต่ว่า ตรงลานช่องเย็นอะพื้นที่เต็มแล้วก็เต็นท์เต็มด้วย แต่ว่าเราต้องเอาเต็นท์มาเองแล้วถามเจ้าหน้าที่อุทยานว่า มีลานตรงอื่นไหมเจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่ามีลานตรงลานขุนน้ำเย็น มีพื้นที่แต่ว่าต้องเอาเต็นท์ไปเอง เพราะว่าเต็นท์ไม่มี ให้เช่าเต็นท์เต็มนะครับ เราต้องเอาลาน เอาเต็นท์ไปเองแล้วก็เช่าที่ลาน ขุนน้ำเย็นแล้วเราค่อย ขี่รถเข้าไป ขึ้นไปบนช่องเย็นก็ได้ แล้วติดตามชมกันต่อไปครับผม ก็โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ แวะปั๊มอีกแล้วนะครับ ปั๊มแวะพักรถสักแป๊บหนึ่งตอนนี้เราเข้ามากำแพงเพชรแล้วนะครับ ก็ อีกประมาณ 80 โลได้ ก็จะถึงอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับ ผมช่องเย็นที่เราจะไปกางเต็นท์ในคืนนี้ ครับก็นี้เรามีดอกทานตะวันด้วยครับ ก็ จะแจกระหว่างทางแล้วกันนะครับ เป็นของขวัญชิ้นเล็กน่ารักน่ารักนะครับของขวัญปีใหม่ ระหว่าง เพื่อน ร่วมทางนะครับผม ก็ น่ารักกันไปนะครับ ก็ติดตามชมต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงอุทยานแล้วอีกประมาณ 20 กิโลนะครับปากทางตรงนี้เราอยู่ปากทางแล้วก็ หาแวะเติมพลังเสบียง กินเอาแรงก่อนครับ น่ากินมาก
พักไปกลับคะ
ไปนะคะ
ไปพักไปกลับ
ไปพักค่ะ
ไปพัก120 บาทจ้า
น้องทะเบียนรถน้องอะไรลูก
อันนี้ ทะเบียนรถ
194ครับ
194จังหวัด
สระบุรีครับ
เท่าไหร่นะคะ
120แนะนำให้น้องซื้อสเปรย์ตะไคร้ติดไป เพราะว่าตัวคุณมันเยอะ มันจะมีจำหน่ายจุดนี้จุดเดียวนะคะ
เป็นเท่าไหร่คะ
เป็น180 บาท ฉีดพ่นบ่อยๆและเยอะๆฉีดครั้งเดียวไม่อยู่นะคะ
อ๋อ
ต้องฉีดเยอะๆหน่อยนะ
อันนี้หักนี่ในมัน
เพราะว่าลมมันแรงระเหยเร็ว
อีก7 กิโลติดต่อศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะน้อง
ครับผมครับ
ตรงนั้นจะมีร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ขึ้น มาเข้ามาที่อุทยาน เข้าอุทยานแม่วงแล้วนะครับ ก็ เขาให้ ชำระเข้าด่านก่อนนะครับ เข้าด่านเก็บตัง ค่าเข้าอุทยาน นะครับผมแล้วก็แนะนำให้มา
อยู่ กำแพงเพชร
ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนนะครับ มาจุดนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นไป
กลับพรุ่งนี้
ตอนนี้เราก็ทำการ
ไม่อยากจะมาถึงกี่โมง
จองที่พัก เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ลานช่องเย็นเต็มนะครับ
แต่ว่าขึ้นเขาแล้วจะไม่มีคลื่นแล้ว
แต่ว่า
ขึ้นเขาแล้วจะไม่มีคลื่นแล้ว
ช่องเย็นเต็มหมดเลยทั้งลานแล้วก็เต็นท์ แต่ว่าเราได้
โอ้ยแม่ถึงตอนนี้
พื้นที่ลาน
แม่จะ
ขุนน้ำเย็นนะครับ
มากมาก
เพราะเราเอาเต็นท์มาวันนี้ก็เราไปกางที่ขุนน้ำเย็นกันแล้วก็
โอเคแต่ว่าตอนเย็นไม่มีคลื่นแล้วนะ
ค่อยขึ้นไป ที่ ช่องเย็นได้นะครับ ไปดูวิวได้ นะครับ นี่ก็ได้ ตาปั๊มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตาปั๊มอุทยานแล้วก็ลายเซ็นเสือนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยผมซื้อสติกเกอร์มาด้วยนะครับผมสติกเกอร์ห้องเย็น แล้วก็จะไปติดรถด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรานั่งครับแป๊บนึงแล้วเราก็จะขึ้นไปกันแล้ว เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศให้ดูเพิ่มเติมครับผม เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าข้างบนไม่มีสัญญาณด้วยนะ เราไปดูกันครับผมไป โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาถึงจุดชมวิว กิ่วกระทิงกันนะครับขาขึ้นก็ มาแวะพักรถแล้วก็ มาชม วิวบรรยากาศสวยมากครับผมวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราก็จะพักรถแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะ เข้า ขึ้นไป บนช่องเย็น แล้วก็ลานกางเต็นท์ของเรา รับชมกันต่อเลยครับ
นั่นแหละ
นี่ก็แบบ
ไม่ตาม
ตอนนี้มาครับ
ใช่ครับอันนี้เขากลางข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่
ว่า
เอาบัตรพี่กันเลย
ผมว่าจะขึ้นไปช่องเย็นก่อน
ได้ได้อ๋อขึ้นไปก่อน
ใช่
อ๋อขึ้นไปก่อนก็ได้
ใช่
ทำไมไม่กลางก่อนล่ะระวังเดี๋ยว
โอ้
เริ่มอันนี้มันบ่ายเท่าไหร่แล้วล่ะ เดี๋ยวคนจะเริ่มมาเยอะแล้ว
บ่ายสองอะ
แล้วแต่ตามสะดวก
วางก่อนได้ล่ะ
ทางกดก็ดีนะ
เดี๋ยวจะได้ไม่เหนื่อย
เข้าลงเวรนะ
ครับหรือลงไปดูก่อนดูก่อนก็ได้
ครับ
จริงๆแล้วต้องกลางก่อนแล้วค่อยไปเที่ยวค่อยขึ้นไป
ครับ
อันนี้ให้พี่ขอก่อนสิ
ให้
เอาบัตรไว้พี่เลยก็ได้ เดี๋ยวพี่เช็คยอดถูก เช็คยอดจำนวนคนไง เป็นบุคคลสับสูญ จากโลกโซเชียล
ครับ
นี่เลยครับ
แต่ก็พี่ว่า
ข้างล่างเลย
แม่ได้ฉี่ไหม
มีห้องน้ำอยู่ไหม
แล้วเราก็แทน มันอยู่ไหนอะ
เต็นท์ของเขาแบบอลังการมาก ของเขาแบบอลังการมาก
นี่ นี่ตรงนี้จะมี เบบีว่าเป็นเบบี
เราต้องลงทางไหน นี่ไงมอไซค์ลงได้เลย คือตรงไหนดี
ตรงข้างอะไรก็มันเห็นอยู่อะมันที่มันว่าที่เราจะอยู่ตรงที่
ร้อนงานอุทยาน
ก็ต้นไม้ไม่รู้
มาไหน นี่ที่จอดรถกระบะ ตรงไหนดีอะ ฮะ
อืม แต่ไม่ไปแล้ว มันเหลือตรงนั้นลงที่เลย
ก็โอเคครับผมตอนนี้ได้ที่กางเต็นท์แล้วตอนนี้นำมากางเต็นท์ที่ขุนน้ำเย็นก่อนนะครับเลือกที่กางเต็นท์ก่อนนะครับแล้วค่อยเดี๋ยว จะขึ้นไป ช่องเย็นอีกทีนึงนะครับ เลือกที่ขอกางเต็นท์ก่อน ครับผมเดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อนครับไปดูกัน ก็โอเคครับตอนนี้ กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เท่าที่ดูมา เต็นท์เราคือมินิมอลสุดแล้วนะครับเต็นท์อื่นเขาอลังการกันมาก
พี่เธอ
เต็นท์อลังการมากเลยมากครับ วันนี้เป็นครั้งแรกที่กางเต็นท์นะครับก็มามอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ก็ต้องจำกัด น้ำหนักพื้นที่กันนิดนึงครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปช่องเย็นต่อนะครับผมตอนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้ว แล้วก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะเราก็ไม่รู้จะทำอะไรจะไปขึ้นช่องเย็นกันเพราะว่าตอนนี้ประมาณเวลา บ่ายสองครึ่ง ก็เหลือเวลาอีกเยอะแยะเลยไม่รู้จะทำอะไรแน่นอน ไปครับ ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึง ลานช่องเย็นนะห่างจากขุนน้ำเย็นประมาณ3 กิโลนะครับขี่กันมาอีกใกล้ๆนะครับ อันนี้ อากาศค่อน ข้างเย็นนิดนึง ตอนนี้เพราะยังแดดออกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเส้นทาง พิชิต ภูสวรรค์นะครับผม ตอนนี้ก็เวลาจะ4 โมงแล้ว ต้นไหน เราเดินเข้าไปนู่นกันไหม ไป นี่ ผู้พิชิตภูสวรรค์ แต่เราจะเดินเข้าไปกันว่าจะสวยมากขนาดไหน ทางก็ ดีนะมีทางบอกมีหิน ไป
เข้าป่าคิวกัน
ที่นี่ อยู่กัน
162ยังเดินโคตรเยอะ
เป็นไงครับข้างบนไปถึง
สวยงามมากลมเย็น
สวย
ครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นจุดด่างของ
กำแพงเพชรค่ะ
โอ้โห
เป็นอยู่ จะไปอีกหนึ่ง แล้วก็ก่อนถึงต้องปีนหน่อย เราต้องปีนหินไม่ใช่บันได
ปีนผาปีนผา
โอ
ปีนผานิดเดียว
เคครับ
นิดนึง
หนูค่อยลากโต๊ะขึ้นมา
พี่ดีให้พี่ขึ้นมาทางนี้
แข็งแรงมากเลยครับ ทางก็ เป็นบันไดชันเลยนะ เป็นบันไดชันแบบชันเลยนะ เมื่อกี้เจ้าพี่เขาบอกว่าข้างบนสวยมาก เราลองไปให้ถึงดีกว่าทางก็เอาเรื่องอยู่ ไปลุย น้องเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ข้างบนมีเซเว่น
น้องบอกว่าข้างบนมีเซเว่นนะครับ เราดูว่ามีจริงหรือเปล่า ใกล้ถึงยังเนี่ยน้อง
อาจจะยังนะ
โอ้โห
แต่ข้างบนมีเซเว่น มี KFC ด้วย
โหมีครบเลย
ตีน้อยก็มีนะพี่
โอ้โห ทุกคนครับ ตอนนี้ ไม่รู้ถึงไหนแล้ว จะถึงยอดหรือยังก็ไม่รู้ แต่ที่รู้คือเหนื่อยมากแบบ ชันมาก ไปขอให้เราขึ้นมาก่อน
ดีไหมดีไหมกินไหม เดี๋ยวพวกเด็ก
ขอบคุณครับใกล้ถึงยังครับเนี่ย
ค่ะอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวค่ะ นู่นยอดนู้นเลย
โอ้โห ขอบคุณครับ
ไป
นี่นะครับ
เขาจะถ่ายรูป
ทางจะเป็นแบบให้เราปีน ทางจะเป็นแบบให้เราปีน หินด้วยนะครับ ต้องจับดีๆหน่อยระวังลื่น นี่ จะมีแบบเป็นหินเนี่ย เพราะว่า พลาดไม่ได้นะครับ พลาดไม่ได้เลย สูงมาก ขึ้นมาระหว่างขึ้นมาครับข้างล่าง ก็ตะโกนบอกว่าข้างบนมีเซเว่นนะ KFC ด้วยตีน้อยด้วย เราจะขึ้นไปดู นี่ถึงป้ายแล้วครับทุกคน ป้ายจุดชมวิว ภูสวรรค์ นี่ทุกคน ป้ายแล้ว นิดนึง นะ ถ่ายไหม ทุกคนครับ ไม่รู้เราใกล้ถึงหรือยังตอนนี้เหนื่อยมาก หัวใจเต้นตุบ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 เลย ไม่ได้เลยครับไม่ไหวอย่าฝืนจะต้อง พักก่อน แต่วิวสวยมาก ข้างบนแบบสูงมาก วิวสวยมากเหงื่อ ออกแบบเยอะๆเลย ไปต่อ
ทุกคนครับผมถึงแล้วครับ ผมกับแฟนถึงแล้วครับ จุดชมวิว ภูสวรรค์ โอ้ โห ยังเหนื่อย ยังเหนื่อยทุกคน แบบสวยมาก ทางนู้นที่เราขึ้นมา แบบสูงจัดเลยทุกคน ความสูง1,427เอาเรื่องนะ สูงมาก ครับทุกคนตอนนี้ก็ เดินลงมาแล้ว ใกล้จะลงถึงข้างล่างแล้ว ยังไงก็แล้วแต่นะครับขาขึ้นยากกว่าขาลงอยู่แล้ว ขาลงแบบชิวๆไปเรื่อยๆ อากาศเย็นๆสมกับชื่อครับช่องเย็นได้เย็นจริงๆ จะต้องระมัดระวังหน่อยบางจุดก็เป็น ที่ที่แบบชันสูงเป็นเหวเลย หรือว่าอาจจะพลาดเหยียบก้อนหิน พลาด เหยียบแบบก้อนหินทรุดได้ตอนนี้ก็ต้องระวัง แบบใกล้ถึงข้างล่างแล้ว เจอกันข้างล่างดีกว่าครับผม ก็ตอนนี้ก็ซื้อมาม่ากิน นะครับผม ชงมาม่ากินกัน เพราะว่าแต่เราก็เอามาม่าหม้อร้อนมันเดี๋ยวเราไปชงกินมาทำกินที่เตียงอีกทีหนึงอันนี้เราก็ลองท้องมาก่อนเพราะว่าเวลามันยังเหลืออยู่นะครับ โอเคไปกินกันลุย
มันเยอะมาก
ขนลุก
มีหลายอย่าง
เห็นว่าเป็นเขาระวัง งูกัด
ไม่ได้ปล่อยให้เขาโดน ท่าน ป้องกันตัวเอง ฉัน นี่คือเหตุผลหนึ่งที่มันไม่สุก
เป็นพิฆาตด้วย
แต่เหมือนมันไม่สุกอะ
สุก สุกมา สุกมา
อืม
แปลกแปลกนะ ก็โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ ประมาณ6 โมงแล้วประมาณ อีกประมาณไม่กี่นาทีก็6 โมงแล้วก็ เรากิน มาม่ามาแล้ว เรามาม่าหม้อร้อนมานะครับผม แล้วก็ ก่อนจะลงมาแล้วก็ ไปกินมาม่า ที่บนช่องเย็นมาตอนนี้ก็ อิ่มแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำแล้วก็ นอนเล่นอะไรเล่นเพราะว่า มันไม่มี สัญญาณนะ ไม่มีสัญญาณก็เลย ก็ต้อง นอนเล่นไปพักผ่อนไป นะครับผม บรรยากาศนี่แค่นี้เลย นี่ ก็ยังมีพื้นที่อยู่นะครับพื้นที่ก็ยังมีอยู่ยังไม่เต็มลานเท่าไหร่ ยังมีให้เหลืออยู่ นะครับผม โอเค ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้อยู่ในเต็นท์แล้วนะครับผม ในเต็นท์ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตัว2 ทุ่มนะครับตอนนี้ก็ นอนเล่นดูอะไรไป เรามีเกมนิดๆหน่อยๆมีเกมเล่นแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตไม่ต้องใช้มีสัญญาณใช้เล่นได้ นะครับ โอเคครับแล้วก็นอน พลิกไปพลิกมาจนหลับจนได้เลย ก็ขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ พรุ่งนี้เช้านะครับผม แล้ววันนี้ครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ เป็นเวลา 6:30แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะทำการ เก็บของเก็บเต็นท์ทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ จะกลับกันแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไป แวะบ้านแฟนก่อนนะครับที่นครสวรรค์ โอเคครับผม ตามผมไปนะครับ
โอเคครับทุกคน ก็ตอนนี้ ตอนขากลับลงมานะครับก็มันจะมีจุดชมวิว โมกจูน้อยนะครับผม บรรยากาศสวยมากนะครับผมเห็นภูเขาแบบ รอบเลยนี่ อากาศสวยมาก ไอ้ตรงนี้มันสวยกว่าตรงนู้นอีกอะข้างบนที่เราขึ้นไป ไปแล้วเดินทางกันต่อกลับกันละ โอเคครับทุกคน ก็ คลิปนี้นะครับการเที่ยว ช่องเย็นนะครับจังหวัดกำแพงเพชรก็ ประมาณนี้แล้วกันครับผมก็จะไม่มีอะไรมากเลยครับผมคลิป vlog เรียวๆเลยนะครับ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง B&M ไปไหนไปกันช่องน้อยๆที่กำลังจะเติบโตนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ support เรานะครับผมเป็นกำลังใจให้เรา เล็กๆน้อยๆเราก็ดีใจแล้วนะครับผมมีกำลังใจไปเที่ยวทำคลิปต่อไป ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมรอติดตามว่าเรา จะไป เที่ยวที่ไหนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดินทางกลับบ้านกัน ไป
แจกดอกทานตะวันครับ เอาไว้ติดน่ารักน่ารัก นี่ครับ แจกดอกทานตะวันครับน่ารักน่ารักเอาไว้ติดรถครับ ครับ ขอบคุณครับ เนี่ยติดรถ